ôi, bên nhà mày như luôn này mọi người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  mọi Mà mọi người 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 mọi หากันหากันนีกินข้าวสาไหมเหรอเพราะไปกินน้าเต้าน้พี่น้องะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน่นเองน้องๆห้านี่ห้าดังอย่างแับสองเนาะแซ่บ ตอนใหญ่เ ah, ็เป็นพนักงานเนาะทำงานข้าราชการมากินอาหารยำเส่าร้ายๆอย่างนี้อาาร้าคุงนะแสบปุ้งก็ยปุ้งก็ยังเลยปุ้งก็ยักแห้งมีเพชรนิดนึงนะแตาก็ใส่แน่แต่กระป๋าใบนี้ที่เสาจะเส่าเ แดนพื้นแดนพี่นตนโต๊ะเหมือนนี่ค่ะแถวบุรุษทหารเนาะลงหารก็สิงเงียบอีแล้วนางหนิดนางหงอยแล้วใครแถวบุรุหารยังวะอันคิ้วพี่น้องคิ้วขาจาวลาดยางเนาะตนกระตุกตนกระตุกตนโต๊ะตตพี่น้องโอต๊ะพี่นิง ิวเห,วเหกินชินแสบด้วม,มันคิวแบบนี้้กินเฟิร้คิวห่ใครแต่เฟิรแสบเนาะเิร์เิแสบนี่คิวแบบนี้นะกินเบลงอรเนี่ยไมกันลบฝนมาตรงเฮียนกระแดนะ่นั่นคนไม่หนีนะบเห็นคนต๊แไปทั้งนอกคนตนอร้กคนตกห้ามมันดอก เอาตัว huh. ห ah, claro. uh ันเลยื่อวหา่มมันห้ามดอกหมวงหั่มมวงหคนบมโต๊ะกันมวหมวงบเป็นเหเออใกล้เป็นมวงล้าบ่นอ่งเ้ยาดูมันเด้หันมันหมวงอันคนหมโต๊ะหั่มอะมนั่นบเป็นหมวงเลยแตาดูมันเนาะมันใหญ่คือแบบทีดาเขืหนดมานะามมันเนะมันต้องเือน คืข้าวเผาเห็นหน้าเลยยันมันขาเดินพบขาบพ้นกระตกเลยเห็นหน้ายันแรกเนีย่ยเดินซานมันสีนี่ไงหมดรบไปดูว่างไรตกทรายขวากสิบห่อนปไปได้เนาะขับพนตน๊ะนม่อากาศแดดตกทรายขวากสินอนรับแล้วนี่นะคือคือสีอย่างให้เขานอนได้เพิ่นนั่นเพิน่นเพิ่นพอมีแห้งหน่อยนึงเพิ่นนู่อนอันแม่อัน แม่บอกว่าโตมากเลยมีแห้งน้อยหนึ่งเผือ่อพอสิได้นอนเน่ได้พักผ่อนเนาะคันห้าเอาเด็กหน่อยนะได้พักผ่อนมือหนึ่งก็มีแห้งได้เนาะได้พักผ่อนมือหนึ่งข้าวหนึ่งก็ดีใจนะได้พักผ่อนขึ้นหนึ่งก็มีแห้งแล้วของดีะอะค่ะเห็น,นเเก็จะเห็นเนาะรวยไหมเขาได้ซื้อตามตลาดน,นันมือแค่นี่เกือบ่ะไม่นม่ตลาดนันมือเงินนอะ เนือ uh, ันนถ้าเราใส่แป้งร้ขันใส่ไปสิ่งเขากินเขาก็สีหูซึ้งดอกว่าใส่ไปสีเนาะป้าแห้งเหี่ห้งมันป้าเคยเก็บเขาโรจักเมื่อเขาว่าจะโรจักเมื่อเนาะเอาโรจักเมื่อกระสเว้นเดี่น้องเอ้ยคนทำนั่นเิลบไปเนเดน้องลยซอนไก่เจ้าบัวใหม่เนาะเเออ cái mặt ờ uh, cái tôn không cái salem nữa mặt cứ rút lần nào lên cho hú hú nhảy anh đi con sợ อู่วานหรออรบานี้ฝนบบก็นนบบตฝนกนี่แบบหำอมันก็เข่าโตอเฟืองนะไหนัวกินที่มันอ่อน,นมันก่อนอ ช่ำให้คิวดูคืออีร้อยอันนี้ นี่หายยกเอาอีกกวแจงปังน yeah, ่งานแะสุลเป็นเนชั่งม yeah. ันนี่กงชน้องนอช่งมันชักางแกงอีก่าก็เป็นอื่นบัน่องอน่อ สุกใจแหละขอนอนะสุดใจนนอนกางสู้่งหาไงสู้ๆนะแอบดูปเดีข้าก็งงหายเลยขี่นกเด้อถักทีไรม่ด้น

เอาแครงลงนะเพื่อนไม่ยอมไม่ยอมฉัไม่ยอมไม่เห็นเียนฮ่าฮาฮ่ากเดือดตลอีเพนนี่นเราไปเหี้ยปจ๊ะนเน่กันอตดนีะดูเ้นเป็นดกดุดดุดดุ เออ้ยขึ้นมาจมเลยปะ้นจมมาอะอือบุกุงข้าวย่างกับปวดแค้นนี่แมวจูเปนจมเลยมากทั้งอิดเลยมาฮาโลหรือาอใช่ไหมคร อื่นเ้าอื่นเดินเน้ออยู่เตะม้ารัมวันนสิเปร่ามีใช่ไหมสิไปร่ามีใช่แต่แต่ละแต่มัดหัวเอายังก็แต่มันเหเอเห็นอันนั้น ร้อยได้ลูกสะพัดนะกรแตมันเนี่ยคอยคึดนยอะขึ้นเม่นก่เอาคือเอามาแต้มนพนี่นี่นหน่อยขนามกมเลยแต้เจ้าเนี่ยแต้มด้เจ้าแต้แม่กันะถางใหญ่มากแม่ก้แบงว้าเนี้กะตีคือพอไนี่้วบไ้กระตี้ก็อนี่รบบีทเป็นบีท นอนนอนกี่ต็มได้อนสที่นาแต้มรไนมวเาะไนอนนอนคกตื่นื่นม่มาชอของร้านเนี่ยโ้ยมาหัวเดียวจะใส่สีรสีขาม้วสั่นอีน่ากับบยูเพหัวเดียววกนกระังแวกนร้านเนี่ย้อง้องตะกี้ม้วหวแว นะคือพี่ยขอัตะลกม้ขนาดมอลำขนาดได้วันี่ขมอหลำมนด้อนาดหญ่ขนาหา่หนนา่่ดนาด่นานี่ อีวันที่มอไหไปนต๊ะอยู่น่ะโอ้ยเก็บเชนกุกไปหาเงี้ยจอยมากไปเป็นลูกเงี้ยจอยเปเลยเอาหเอาขาดเอาเนยเอาแต่ไปกินเขาแรกเลยอือเป็นลูกเงยจอยมัอนทาใจอเป็นลูกเงี้ยจอยพี่ขาดโอ้ยยันนะบบัเมื่อไหร่เราบริหาได้มือเข้ามาน่ะเนาะคือ่อบริยินเสียงปัดได้ ่เขี่ยแม่อีกข้นนี่่อ๋อนเขียลานเเจ้านี่เเียงไหยเป็นงานอะไรเลเี่ยงเข่บอาเอบ่าบอบนนอคลบนอแท้เละมือเดสิเพิใส่ขมาเสินะแม่ว้าเสียกระบีเน้โอ้ยจะเป็นบล็อกบนนเตด้ยเปสินะร้สวยวหันใจตายดูคุกข <Oops. S 2> ่ะ <c oughs> แงลูกเมย์มาห้เมย์มาหเชาแ้เสร็จคิวอันเราสิเอามาใส่ยวนให้ผุมโดกหมยว่าละว่าลาเนี่ยน้องำจังจังหล่อลานหางล้านนี่าย่งหานลานงามล้างามเลยเออบนแล้วเต็ก็มาเต้นย่านบงามคิวละคิวจีบงาม แม่ึือไปเปียนเสื้อมฟาหามีเวลาดักนอนตื่นฉังเปดูันบุกถึงเนี่ยกบ้านเต็มแลจอมาแะ้ไปสั่ปฝาสั่นแง่เลี่ยวอะไรกัน้องมันี้ไม่หัวมเลย โอ้ยที่นยังกันนี้จะเกิดเออ

ทีไหมสมุดคนพี่น้อมาเห็นออาโตแล้วก็เชื่นใจพี่น้อ hey เ้ยอาโต้ีกล่ะไปแล้วไปบายไปล่วงสรุปคนอีนังก็เป็นกระทังแทน้ออ